เพลงดังสุดๆเพลงหนึ่งที่คุ้นหูคอเพลงลูกทุ่งหลายคนก็คือเพลงคุณหมอคะ
คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ กระส่ายกระสับนอนไม่หลับมาหลายคืน ตีสองตีสามลุกขึ้นงุ้งงาหัวใจเต้น เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวยืนสุดจะฟื้นตาหลับไหล
เพลงนี้แต่งคำร้องทำนองโดยวิเชียรคำเจริญหรือครูลบบริรัตน์ศิลปินแห่งชาตินักร้องต้นฉบับมีชื่อว่าเรณูเบญจวรรณอดีตดาวรุ่งชื่อดังอีกท่านหนึ่งที่ข้อมูลประวัติไม่ค่อยมีให้สืบค้นมากนักแต่แฟนๆเรียกร้องให้เรานำเสนอเรื่องราวของเธอวันนี้เราได้ข้อมูลมาพอสมควรหวังว่าจะเติมเต็มความคิดถึงต่อนักร้องท่านนี้ได้บ้างนะครับเรณูเบญจวรรณเผยกับสมชายทองขาวคอลัมนิสต์ชื่อดังในนิตยสารโลกดาราฉบับเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบหก ถึงเส้นทางชีวิตนักร้องโดยสังเขปว่าแม้เธอจะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนเรื่อยมาจนกระทั่งเรียนจบใหม่ๆเคยประกวดร้องเพลงตามงานและได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งมาครองอยู่เสมอแต่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีอาชีพร้องเพลงคือไม่ได้มุ่งมั่นมาทางนี้แต่อย่างใดการที่เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการนั้นเป็นเรื่องบังเอิญคือวันหนึ่งเธอไปหาพี่สาวที่ชื่อนันทวันสมสมรซึ่งเป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์วงดนตรีชื่อดังแห่งยุคซึ่งวันนั้นจะไปเปิดทำการแสดงที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาวันนั้นเรณูได้ตามไปดูการแสดงกับพี่สาวด้วยแล้วบังเอิญนักร้องของวงขาดงานไปหลายคนพี่สาวเลยลองให้เธอออกไปร้องเล่นๆดูเธอเล่าว่าเธอต้องขอยืมกระโปรงของคนอื่นใส่ออกหน้าเวทีจำได้แม่นว่าร้องเพลงคนหลายใจมีประหม่าบ้างอะไรบ้างแต่อาศัยว่าเคยผ่านการร้องเพลงประกวดมาบ้างก็เลยข่มความรู้สึกเขินอายเอาไว้ได้ปรากฏว่าที่เธอออกไปร้องเล่นๆที่งานอำเภอพิมายนั้นกลายเป็นงานแรกของเธอในฐานะนักร้องน้องใหม่ของวงดนตรีจุฬารัตน์เพราะครูมงคลอมตยกุลหัวหน้าวงเกิดชอบใจและบอกให้เธอมาร้องกับวงอีกเรื่อยๆเรียกว่าไม่ได้สมัครเป็นนักร้องแต่เธอได้เป็นนักร้องอาชีพเพราะโชคดีและมีต้นทุนแก้วเสียงหน่วยก้านหน้าตาที่เข้าตานักปั้นมือทองเข้าจังๆเรณูเบญจวรรณเผยว่าถ้าวันนั้นเธอไม่ตามพี่สาวไปเที่ยวพิมายป่านนี้เธออาจเรียนตัดเสื้อตัดผมสำเร็จไปแล้วก็ได้ความแปลกอย่างหนึ่งของนักร้องท่านนี้ก็คือเธอไม่ปิดบังว่าเธอสนใจการตัดเสื้อตัดผมด้านเสริมสวยมากกว่าการร้องเพลงอย่างไรก็ตามเมื่อได้ก้าวเข้ามาอยู่วงการเพลงลูกทุ่งแล้วความสนใจด้านเสริมสวยของเธอก็ชักเลือนๆไปเธอหันมาเอาใจใส่ด้านเพลงเต็มที่แต่เวลามีเรื่องกลุ้มใจทีไรก็นึกอยากจะกลับไปเรียนเสริมสวยเรียนตัดเสื้อทุกทีเรณูเบญจวรรณมาอยู่กับวงครูมงคลอมตยกุลไม่นานนักราวๆปี สอ พันห้าร้อยสิบ เธอก็ได้รับโอกาสบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกนั่นก็คือเพลงคุณหมอคะแต่งคำร้องทำนองโดยวิเชียรคำเจริญหรือลพบุรีรัตน์นักร้องอีกคนหนึ่งของวงดนตรีจุฬารัตน์ในยุคนั้นเพียงเพลงแรกเพลงเดียวเท่านั้นเพลงคุณหมอคะก็พาชื่อเสียงของเรณูเบญจวรรณดังทะลุวงการทันทีเพลงนี้กลายเป็นเพลงติดปากติดหูติดใจแฟนเพลงเป็นอย่างสูงด้วยน้ำเสียงที่สดใสไพเราะผิวสวยใบหน้างามนิสัยใช้ได้เพลงก็โดดเด่นส่งให้เรณูเบญจวรรณกลายเป็นดาวดังดาวรุ่งในยุคนั้นทันที
คุณหมอคะ หนูมาให้หมอช่วยตรวจ จะบีบจะนวดเชิญหมอตรวจให้ซึ้งใจ ตั้งแต่เจอหมอเมื่อตอนหมอมารักษาจิตใจ โรคนั้นมันหายขาดไปมีโรคอะไรไม่รู้มาแฝง
เธอได้ออกทีวีโดยร่วมร้องเพลงกับวงจุฬารัตน์และรายการลูกทุ่งวันเสาร์อยู่เสมอขณะที่ชื่อเสียงของเธอกำลังหอมฟุ้งจนใครต่อใครในวงการต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงนี้ถ้าเรณูเบญจวรรณมีเพลงดีๆปล่อยไล่หลังตามออกมาสักเพลงสองเพลงเธอจะกลายเป็นนักร้องดังติดลมบนอีกคนเลยทีเดียวแต่ทุกคนก็ต้องงงกันใหญ่เมื่อจู่ๆเรณูเบญจวรรณได้หายตัวไปจากวงดนตรีจุฬารัตน์ทั้งๆที่เพลงก็กำลังดังมีข่าวว่าเธอหนีวงการไปอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครูมงคลอมาตยกุลเผยกับสื่อว่ากำลังจะได้ช่องผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแกถึงได้หนีไปไม่มาร้องเพลงในวงผมเตรียมจะป้อนเพลงให้ร้องอีกแยะครับเรณูเบญจวรรณเล่าย้อนถึงช่วงนี้ว่าหนูเสียดายอนาคตมากค่ะระยะนั้นรู้ตัวเหมือนกันว่าเพลงคุณหมอคะที่ร้องเป็นเพลงแรกในชีวิตด้านแผ่นเสียงนั้นโด่งดังพอดูหนูกลุ้มใจเรื่องอะไรต่ออะไรที่มันเข้ามาพัวพันเลยหนีหลบไปอยู่กับน้าที่อุบลเป็นเวลาเกือบสองปีที่เธอหายหน้าไปจากวงการแล้วค่อยหวนกลับมาจนได้มาสัมภาษณ์ในครั้งนี้แม้ตัวเรณูเบญจวรรณจะห่างหายไปแต่เพลงที่เธอร้องไว้ก็ยังอยู่ในความสนใจของแฟนๆหลังจากปลีกตัวหนีไปจนสบายใจแล้วเธอก็หลบมาร้องเพลงอยู่ที่ร้านซาวอยเกือบสี่เดือนจนกระทั่งพี่สาวและครูมงคลตามมาพบเธอจึงได้กลับเข้าสู่วงจุฬารัตน์ดังเดิมครูมงคลกล่าวอย่างอารมณ์ดีว่าแกจะกลับมาร้องเมื่อไหร่ผมก็ไม่ว่าเรามีหน้าที่เพียงให้อภัยและสนับสนุนแกหนีไปร้องเพลงอยู่บาร์คงกลัวผมเอ็ดจึงไม่ยอมให้พบหน้าเมื่อเรณูเบญจวรรณกลับมาอยู่กับวงแล้วครูมงคลก็ให้เธออัดเพลงใหม่อีกมีลูกศิษย์ครูมงคลที่เป็นนักแต่งเพลงมาขอให้เรณูร้องอัดแผ่นให้ท่านก็อนุญาตเพลงอื่นๆที่เรณูเบญจวรรณร้องไว้แล้วติดหูก็เช่นเพลงนึกว่าไม่เอาไหน
คุณเขามองอะไรสนใจส่วนไหนของฉัน จ้องมองตาเป็นมันหัวใจฉันสั่นสั่นเสียว ไม่ยอมพูดยอมจาใช้แต่สายตาอย่างเดียว รักผู้หญิงไม่เกี่ยวไม่ช้าคงเหี่ยวแห้งตาย
รักคนเจ้าชู้ซ้อนสัมปทานแปลกพิลึกและก็ยังมีเพลงแก้คือเพลงแม่ค้าไม่ขายแก้กับเพลงแม่ค้าแม่ขาย
แม่ค้า ไม่ขาย แม่ค้า ไม่ขาย แม่ค้า ไม่ขาย เขาว่าเชื่อลูกค้า ไม่ช้าคงฆ่าตัวตาย หวั่นไหวว่าใจไม่ซื่อตรง ลูกค้าความรักเห็นว่านักความนไม่พ้นคืนผ่านชั่ววันก็หลงเขาว่าผัวผู้ค้าชอบพูดจาส่งส่ง ปากคุยแม่ค้าใจไปหาลำวง แม่ค้าคืนหลงกลัวว่าคงช้ำสวง
เพลงเรณูอยู่นี่แก้กับเพลงเรณูอยู่ไหนเป็นต้น
เรณูอยู่ไหน เรณูอยู่ไหน เสียงผู้ระพินผู้ไทย ได้ยินไปถึงบ้านกาลง หนูชอกหนูช้ำยังซ้ำเติมกันได้ลง หนูหลั่งน้ำตาพะวา พะวง ไม่รักโปรดจงสงสาร เรณูอยู่นี่ เรณูอยู่นี่ ไม่ไกลไม่ไกลดูสิ ไม่เคยหนีหายหน้าไปไหน
นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับเรณูเบญจวรรณอดีตนักร้องดังเท่าที่เราสืบค้นได้นะครับล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีผู้ให้ข้อมูลว่าปัจจุบันเรณูเบญจวรรณใช้ชีวิตสงบสุขอยู่กับครอบครัวที่จังหวัดสมุทรสาครนี่คืออีกหนึ่งตำนานนักร้องผู้ร้องเพลงดังของเมืองไทยคุณหมอคะเรณูเบญจวรรณ
คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
หัวรีชแนลขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากคอลัมน์โดยสมชายทองขาวในนิตยสารโลกดาราขอบคุณมากครับ